ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะมาชวนเพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางต้นไม้กันนะคะ ยายแมวมีเคล็ดลับในการเปลี่ยนกระถางต้นไม้หรือต้นพืชของเรายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ยายแมวก็จะใช้กระถางไซส์นี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนเขาให้อยู่ในกระถางไซส์นี้นะคะ โตขึ้นกว่าเดิมค่ะ และเคล็ดลับของยายแมวในการเปลี่ยนกระถาง ก็คือถ่านหุงข้าว หรือถ่านสำหรับทำอาหารนี้นะคะ เพื่อรองไว้ที่ก้นกระถางนะคะ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นและเป็นสิ่งที่กักเก็บอาหารสำหรับ ต้นพืชเลยนะคะ เพราะว่าเวลาต้นพืชขาดอาหารหรือว่าต้องการอาหารสามารถดึงจากถ่านนี้ไปได้เลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะใส่ถ่านลงไปรองก้นของกระถางก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะใส่ดิน ดินก็เป็นดินที่ยายแมวหมักเองนะคะ ก็จะใส่พวกขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใบไม้นะคะ ใบก้ามปูใบอะไรเราก็จะนำมาผสมเองนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำกระถางออก โดยเราจะใช้2นิ้วรองเขาไว้นะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเรากดไปที่ตูดเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ารากเขาไม่สามารถที่จะกระจายไปไหนได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาดินหรือว่าแกบที่เขาหุ้มมาด้วยออกบ้างค่ะ เพราะว่า มันจะค่อนข้างหมดอาหารแล้วนะคะ แต่เราก็สามารถนำไปผสมไว้ในนี้ได้นะคะ เราก็ใส่ไว้เลยค่ะ เราจะเอาออกบ้างนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ เหมือนเปลี่ยนดินให้เขาอะค่ะ เขาก็จะได้รับดินใหม่แล้วก็แร่ธาตุสารอาหารใหม่ๆเข้าไปนะคะ เพื่อนๆ ทำเบาๆนะคะ เพราะว่ารากเขาก็จะช้ำได้ เราก็จะทำเขาเบาๆนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็วางลงไปเลยค่ะ ก่อนจะวางเราตัดแต่งกิ่งสักหน่อยก็ดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทำให้เขาโล่งๆขึ้นเขาก็จะได้ดูสวยงามนะคะ เราจะไม่ข้ามไซส์ไปใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กว่าจะลากต้นพืชหรือต้นไม้ของเรา ไปหาอาหารตามในกระถางนี้นะคะ ดินก็จะแน่นขึ้นนะคะ กดเขานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ การใส่ถ่านเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพื่อบำรุงแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ต้นพืชของเราค่ะ เราก็จะกดดินให้ต่ำกว่ากระถางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาลดน้ำน้ำก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ขังนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็ปรับ ดินให้เสมอนะคะ ดินให้ที่ดีก็คือจะดินจะร่วนเรียบนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนกระถางนะคะ จากไซส์เล็กให้ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปการเปลี่ยนกระถางต้นไม้ของยายแมวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ